ขันโตกค่ะ ขันโตกใช้กินข้าวนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ ขนาดนี้นะคะ ประมาณนี้ กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆใส่ขันโตกนะคะ อันนี้ก็มีลาบค่ะ ลาบนะคะ แล้วก็ มีแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บใส่ไข่ไม่ใส่เส้นนะคะ ลดพวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นพรีไบโอติกนะคะ มีพาพายาก็คือส้มตำเนี่ยค่ะ ส้มตำแล้วก็ไก่ทอดนะคะ แต่ละวันเนี่ยก็จะกินเยอะกินหลายอย่างนะคะ กลัวขาดสารอาหารนะคะ อันนี้แคบหมูค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ กล้วยปิ้ง เพิ่มคาร์โบไฮเดรต เพิ่มสารอาหาร อันนี้ก็ขนมบ้าบิ่นค่ะ อร่อย น้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำเต้าหู้ น้ำขิง ก็แต่ละวันก็จะแบบดูว่าตัวเองต้องกินอะไรเท่าไหร่ ก็จะกินประมาณนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองขาดสารอาหารนั่นเองนะคะ ขันโตกนี่ก็น้ำหนักเบาสบายนะคะ ยกไปหน้าบ้านก็ได้ กินในห้องก็ได้นะคะ นั่งกับเพื่อนนั่งคนเดียวก็ได้ค่ะ ทนทานด้วย ทนน้ำทนฝนนะคะ แล้วระหว่างที่เรานั่งกินเนี่ย เราก็ใส่เนี่ยค่ะ หูฟังบลูทูธนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นหูฟังบลูทูธค่ะ เป็นที่คาดผมในตัว ถ้าออกแดดก็เอาไปกันแดดเนี่ยค่ะ ก็ตัวบลูทูธก็ยังทำงานนะคะ แล้วก็จะมีหูฟัง V9 นะคะ อันนี้อัดคลิปอยู่เนี่ยก็ใช้หูฟังก็ไม่ต้องใช้ตัวไมค์ตัดเสียงหรืออะไรเลย ใช้หูฟัง V9 นี่เลยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้รับสายนะคะ เอาไว้คุยกับเพื่อน คุยกับลูกค้าเนี่ยค่ะ มัลติทัสกิ้งเนาะ ทำหลายอย่างเวลาเดียวกัน ระหว่างกินอาหารก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะ คุยงานไปด้วย ฟัง YouTube ไปด้วยนะคะ กินอาหารไปด้วย ขายของด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาเงินได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็ดูหุ้น เทรดหุ้นด้วยค่ะ แล้วก็ตามงานตามนู่นตามนี่อย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณนวัตกรรมของโลกใบนี้เนาะ เพราะเขาสร้างสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆมาให้นะคะ ก็เลยทำให้สามารถที่จะทำงานหาเงินได้หลายช่องทางเลยนะคะ ให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ เพื่อนๆถามว่าเวลาหมดกำลังใจ เวลาเครียดทำยังไง หาเงินค่ะ เมื่อเงินเข้ามาความเครียดจะหายไปนะคะ การหาเงินทุกวันนี้คุณไม่มีต้นทุนก็ไม่เป็นไรค่ะ หาทางออนไลน์ได้ 5 บาท 10 บาทก็คือเงินนะคะ ให้กำลังใจทุกๆท่านค่ะ